แต่กูถึงบอกกันว่า skin secret ของอันนี้ใหม่ไม่ค่อยแน่แบบไอ้นี่แบบ season เก่า season เก่านี่โหกว่าจะทำได้โคตรยาก แต่ใหม่นี่ทำ quest อะไรก็เสร็จตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
คิมฟาเบล
ไปเลย
มา ตรง mark เลย
เดี๋ยวไม่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ติ
เฮ้ย อ๋อเออ ใช่ใช่เฮีย กูไปกดตัวไหนวะ สัตว์ มาสัว ตัวเหลือ
ไปนะ ทีนี้ไม่ก่อนกูก็ชอบใช้ skin นี้เลย เป็น skin สีเขียวที่กูว่าสวยมากเลยตอนนี้ อยู่ตรงไหนวะหา
อยู่แถวแถวเนี้ยแหละ หากัน
อ่ะเดี๋ยวจะละ
ไอ้เฮียกูเจอลามาด้วย แต่เดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์
เรา
ไม่มีปืนเลย เยี่ยม
ได้คอมแบทชัดกัน
เฮียซื้อปืนเอาก็ได้วะ
<coughs> ต้องซ่อนถังขยะ
ได้เลย หาถังขยะ
ซ่อนถังขยะหรือซ่อนเพก็ได้
นี่ซ่อนละ
สวยผ่านละ ตอบ ไอ้แย่คอนดักโค้ดทำเสร็จละ
ต่อไปคือ
เพอร์เชอร์แต่เวฟอนออฟแล อ๋อซื้อปืน
อ๋อ
แล้วก็ destroy base in Holly Horse ไอเชี่ยตีตีเตียงอะ Holly Horse หรือว่า Prison Park ก็ได้ เฮ้ย Holly Horse อยู่ใกล้ๆนี่งั้นก็ไปทำที่ Holly Horse นะ
โอเค
มีฮามาแต่ขอตีลามาก่อนแล้วกัน ไปได้ของดี
ได้ได้ นี่ไงลามาอยู่หน้ากูเนี่ย
เนี่ยตีตัวนี้ก็มีอ่ะคนละตัวนะน่ะ
ใช่อ่ะ
ใช่ตอนหน้ากูก็มี
โอเค
เชี่ยมันหนีเดี๋ยวสัตว์อย่าหนี
นี่ส่วนกูมีร้อยกว่า โจลามาโง่ อย่างนี้
ถ้ายิงหัวมันได้ damage เพิ่มในตีรามาเนี่ย
อ่ะโหแม่งดอกดอกก่อนรัวๆเลย
ใช่ คนรวย
โอ้
เนี่ยตีกูได้ฟิกได้ฟิกจากได้ฟิกจากแม่มาเลยเนี่ย
โหยาเต็มเลยสัตว์ ใช่อ่ะ นี่ไงกูก็ได้
ใช่
เฮ้ยกูมียาเต็มตัวเลยสัตว์ เฮีย ยาโคตรเยอะ เฮียได้พริกมาชุดหนึ่งอ่ะ
กูได้ฟิกมาชุดหนึ่ง เก็บไว้ไหมเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้กันเก็บไว้
เก็บเก็บไว้ก่อน
เฮ้ย มีเสียงปืน
เฮ้ยคนคนคน
โอเคโอเค
หน้ากู ตรงนี้ตรงนี้
ได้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  รอรอรอ กูอยู่ไกล
แค่คนเดียวนะ
โอเค
ยังไง ตายแล้วตายแล้วตีตีเสร็จตายละตีเสร็จ
ไปปะ โอเค
ไม่แค่คนเดียวอะ ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเติมเกาะมาเกาะกูหายกับไอ้เวร
โหมีเกาะเต็มเลยเจตรงเนี้ย นี่เดี๋ยวกูเอาไปให้
ไอ้เขากินเกาะตรงนี้ก็เลย
<laughs> เนี่ยเกาะใหญ่สองอันกินไม่หมดเลย
สวยสวยสวย กูเพิ่งเติมเกาะเมื่อกี้แม่งเกาะหายอ่ะตีไปเขาเรียกเขาตีเตียงให้หน่อยดิเตียงได้สามเตียง
ได้เลย โห ไอ้เหี้ยลามาแม่ง drop drop โคตรดีเลย
นั่นไง
drop เหล็ก drop อะไรเนี่ย
ตอนนี้ก็มีเลยห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
เออ
เดี๋ยวเรากันนะกี้ยู
ตีไปเตียง
เจอ ตอนนี้ช่องห้าช่องอยู่อะติช่องแรกกูคือปืน อีกสี่ช่องเป็นเกาะ
ใช่เหมือนกัน เมื่อกี้นะ แต่ตอนนี้กูทิ้งไปแล้ว ทิ้งให้เจไปเฮีย
กูตอนนี้เต็มเลย
ขึ้นบ้าน
จริงๆเนี่ย
วงเราด้วยเฮีย โคตรดี
เอาที่นี้ต่อเลย ไม่เนี่ยตีมาสปา
อ่า
ถึงเกาะนี่เลยนะ ไปตกปลาไปตก
มา เฮียกระสุนเต็มแล้ว
อันนี้มีมีมีน้ำป่ะ
อืม
ไปตกปลาจะได้ไปที่นี่จะได้ผ่าน
เอ่อ น้ำมันก็ต้องไปสุดแมปนู่นเลยไปไปเฮ้ย
เฮ้ยคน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  วันนี้คนคนเขาคนคน ไว้สัตว์เพื่อนมึงนะกูสันตีนะ เขาบนคือเขาบนแล้วตีเฮ้ยข้างหลังก็มีเหรอตีข้างหลังก็มีตี
โอเค
กูไปกับตีหลังให้
แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วตัวหลังตายตัวหลังตาย
ตาย
ตายตายหมดตายหมด
สัตว์เอาไอ้เหี้ย
ตกใจเลย
แม่ง
กูกำลังจะตกปลาอยู่ดี
เหี้ย
อะไรถือว่ามันเอาของมาให้เราตี
โคตรระทึกเลยเหี้ย ดีมาก ของไว้ให้กู
ยังไม่ตกปลาเลย
ไปไปตกปลากันเนี่ย
ไปสีฟ้าไปตี เอ๊ะตอนนี้มียาขอปลายาก่อน
ใช่แล้วกูทิ้งไปเองอะ <laughs> ที่เต็มไปเหี้ย โคตร speed กูใช้ยา speed แม่งยิงกูไม่โดนเลยยะ
เมื่อกี้ตอนตอนตียิงมันอ่ะกูว่าปลายาสปีดสติรัวๆเลยตีได้นี่ไงตีได้แบบยิงแล้วก็เลือดเลือดเพิ่มเลย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮียอะไรวะเนี่ย
ไม่ไม่ตรงนี้ไอ้นี่ตีไอ้ตัวใหญ่เดินผ่าน พังเนี่ยไอ้ตัวใหญ่เดินผ่าน
What the fuck
เพราะมันเดินผ่านทีคือมันพังหมดเลยเว้ย
มีไม้กวาดด้วยกูเก็บไม้กวาดไปละ
กูตกปลากันแล้ว
โอ้
เนี่ยฮะตีตัวใหญ่เดินผ่านไปตรงนั้นอ่ะ
ฮะช่างแม่งไอ้เหี้ยอย่าไปยุ่งกับมัน เหี้ยกูปีนขึ้นต้นไม้พอดีเลย
เสียงอะไรอ่ะ อ๋อมันเดินมา
เสียงมันเดินมา
อย่าสัตว์ไกล
ไม่น่ามีคน
สัตว์ได้กระสุน <laughs> ไม่ได้ไหม ตกไงกัน
เฮ้ยเจมันเดินมาไอ้เหี้ยกวนส้นตีนสัตว์
ตีได้ปลาแล้ว
โอเค
แป๊บนึงเดี๋ยวกูขอเลื่อนรถก่อน โอเครถละ เดี๋ยวทำไมกินไม่ได้อ่ะอ๋อเลือดกูเกินเจ็ดสิบห้า เชี่ย มันได้มันติดไม่ได้มันติดไม่ได้ตัวตัวตัว เราจะได้รับแค่คนเดียว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเก็บเลือดตรงนู้นอะ ตรงที่แม่งเดินผ่านนั่นแหละเหี้ย
อ่าฮะ
พอแล้ว อ่ะ เออ
เดี๋ยวผ่านละ
ว่า แป๊บนึงนะกูต้องลงไปปิดปิดประตู
อ่าอ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยว
ได้เลขแล้วใช่ป่ะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปโล
skin ฟักทองมันหายไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
เดี๋ยวกูวนมาใหม่
เสียงกูมันแปลกอะตอนนี้ปกติ
ปกติ
โอเค
โอ้ ยแม่งโดดเขาเฮียนี่กัน อ๋อเชิดอย่ามาหากู ตายแล้ว
นี่อะไรเข้าตาวะ
ชิบเดี๋ยวล่วงแน่เลย
ตีไม่อยู่ใช่ไหม แต่ที่บอกเมื่อกี้
ใช่โดนฟอสซิลแดกแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ ก็คงร่วงอะ กูเพิ่งตื่นเลย
เออ
อืม นอนไปตั้งแต่กี่เอ้าอะไรเธอเริ่มใหม่เอาเก่า
อืม ไม่ไม่เป็นตัวไอ้นี่เฉย
เอาเก่าเริ่มใหม่
skin Fortnite ครู
โอ้น่าเล่นนะสวยมากเลย skin เนี่ย
เฉยอะ
เออ
เดี๋ยวล่วงแน่เลย
สวยก็ได้
ล่วงแน่
ก็อืมโอ้ยากดไม่ไม่วูลามันยังอยู่เลยเฮีย
น่าจะอยู่ประมาณสัปดาห์ในกูเดา
เฮียโคตรเท่เลย
ไม่สัป ไม่สัปดาห์ก็ประมาณครึ่งครึ่งปีไม่ใช่ครึ่งปีครึ่งเดือน สิบห้าวัน
ไอ้เฮีย skin หลาดเป็นโคตรเท่เลย
skin อะไรนะ
หลาด
ลา
มัมมี่อะมัมมี่
อ๋อ
โคตรเท่เลยเท่าไหร่วะ แต่ก็เต็มห้าร้อย
เรียบร้อยลวงแล้วครับ
แล้วไม่มีเกรดอะไรอ่ะอ๋อได้สไตล์การแต่งตัวของหลาด ในชาเลน ว่ากูซื้อว่ะ
ไม่เก็บไปซื้อ skin อื่นเหรอที่แบบ skin ใน collab อะไรอย่างงี้
ไม่กูมัมมี่อ่ะเท่อะ แย่ อะไรเนี่ยกล้วยตายเหรอ่ะ
กล้วย มีกินกล้วยด้วยเหรอ
มีกล้วยตาย มีกล้วยกระดูก
อ๋อใช่ใช่ใช่
ฮัลโหลโทษที
มันติดติดตายวงเรียบร้อยแล้วนะ
เมื่อกี้ไป เมื่อกี้ไปปิดประตูมาพ่อกูเขาไปพ่อแม่กูเขาไปนี่
อ่า ข้างนอกอ่ะ
ใช่ ไปธุระสำคัญ
ติกูใช้พุ่มโมพุ่มยาเว้ยแต่คนหนึ่ง
อ่ะฮะ เอาอะ อะไรดาบอะยังอยู่ก็ได้
อยากเข้ามาเนี่ย
เนี่ยอยากได้ว่ะ
มันบอกว่ามันหลับ
คือแม่ง
เอออย่าได้สักอย่ายิงกูกูไม่เกี่ยว
มีตอนเวลาเท่าไหร่วะ
เจซ่อนในอะไรจะซากอะไรยากอ๋อ นี่นี่นี่
อะไรอะไร มันมาแล้ว
เจมันตามหลังมา
มันมาแล้วกูได้ยินเสียง กูมีไม้กวาดกูมีไม้กวาด
ไปเลย
แต่ตอนนี้ต้นไม้เยอะว่ะตอนนี้ต้นไม้เยอะบินไม่ได้ติดต้นไม้ติดต้นไม้
เฮ้ย แถวแถวนี้ แถวแถวนี้ต้นไม้เยอะเจ
โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหาหญ้าก่อน ซ้อนในหญ้าไหนดี เฮ้ย
หาขยะหาขยะหาขยะ หาขยะดิ
หาขยะ
อ่า
ขยะกันแล้วครับคุณผู้ชม
อิ่มแล้ว
มีเยอะนะเยอะได้ไงสองคนนั้นที่ลากกูเนี่ยอะ
หาหาไม่เจอดิงงดิเฮีย
เฮ้ยมันถือไก่
มันถึงใคร
ซ้ายก่อนดูซ้ายมีคนวะ ซ้ายไม่มี
ไม่มีเว้ย กูดูแมปให้ ตอนนี้
ตื่นเต้นว่ะ เหลือแปดคนเลยติ
ตอนนี้วงยังใหญ่อยู่นะ
ใช่ไงเหลือแปดคนเลยไม่วงใหญ่อยู่เลยเนี่ย
เฮ้ย หนีเลยหนีเลยเข้าวงเลยเจ๊ ไปในจังหวะมันบวกกันนี่แหละ วิ่งไปวิ่งไปเข้าขัดแล้วช่วยใช้ไม้กวาดเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มันต้นไม้เยอะนะเจ
หาพุ่มหญ้าเหมือนเดิม
อยู่บนต้นไม้ก็ได้นะ
ต้นไม้ไหน
ต้นไม้แถวเนี้ย ขึ้นขึ้นเขาก็ได้ขึ้นหาหาหาต้นไม้แถวเขาอะมีปะ เฮ้ยพุ่มหญ้าพุ่มหญ้าบนเขา ไอ้เหี้ยขึ้นไงวะน่ะต้องขึ้นจากอีกทางหนึ่งเจ จะได้ไม่มีอารยธรรมการสร้าง
นั่นนั่นคนปะ ไม่ใช่คน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขึ้นนี้แล้วไม่ได้เนี่ย ไม่ได้ปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยค่อยค่อยไป
หกคนแล้วแน่ตี
นี่ ดิ นี่แหละ
เหลือสองตี
นี่แหละเอาไอ้เหี้ยไม่ใช่กูนึกว่าอ๋อใช่ใช่พุ่มหญ้าพุ่มหญ้านี่พุ่มหญ้าเนี่ย
นี่นี่นี่
อ่านี่แหละ นั่งเลยนั่งเลย <laughs> จองบัตรจองบัตรไอ้เหี้ย
เนียนเนียน
จองตั๋วพรีเมียมไอ้สัตว์
หาคนก่อน
หึเสียงบิน เช็คฟ้าหน่อย มีปะ
ไม่มีตีไม่ได้ยินเสียงเลยเลย
กูได้ยินอยู่นะ แว่วๆอ่ะไอ้เหี้ย
โดดไปโดดไปคนหนึ่ง คนนึงคนหนึ่ง คนใช้ไออิมแพค
ฮะ
เหลือหกคนใช่ไหมอ่ะแม่น้ำกูก็เหลือห้า เลยสามตี สองตีใหญ่แล้วก็ตีหนึ่งตีเศษ
น้องกำจัด ตีใหญ่กันให้มันเหลือหนึ่งหนึ่งหนึ่งเขาจะได้เปรียบ
ไม่เราต้องให้สองสองอ่ะมันสู้กันเอง <laughs> เฮ้ยยังไม่โหลดเลยโหลดกันไม่เห็น
นั่นแหละ
โหลดไปที่ครบ
เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ ทุกปืนทุกปืนเจ
โหลดแล้วมีแค่สามปืนนั่นแหละ
อยู่ข้างล่างว่ะ
ไม่อยากขยับเยอะเดี๋ยวมันเห็น
ในพุ่มไม้
ตรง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 
เจเจนั่งลงเจนั่งลง มันไม่เห็นมันไม่เห็น
เหี้ยแล้ว
เจถอยเจถอยถอยหน่อยถอยหน่อย
ถอยไม่ได้ถ้าถ้าถอยไม่เห็นเลยเนี่ย เนี่ยมันอยู่ในพุ่มไม้เว้ย
เฮียมันจะเห็นปะวะ ไอสัตว์
ถ้ามันมองขึ้นมาเห็นแน่นอนแต่ถ้ามันมองข้างล่างมันไม่เห็น
ถ้ามัน first shot มึงมึงถอยเลยนะ ไอ้เฮียมันไม่เห็น
นั่นแหละดูดูกูดูกันมันมองข้างซ้ายมองข้างล่างซ้ายมองล่างซ้ายมันไม่ได้ดูข้างบนเว้ย รออยู่รอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ไอ้เหี้ยนี่ก็เนียนเหมือนกัน
ไอสัตว์ไอตีนี้มันไล่มึง
ลงมาแล้ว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 ใช่ใช่ใช่ตีเนี่ยลงมาแล้วลงมาแล้ว เนี่ยมันยิงข้างล่างก็อยู่แต่แต่กูไม่อยากเอาโผล่ตัว
เอาละ
ไปมันอยู่ไหนไม่
ยิงไปเลยสัตว์น่าอยู่ข้างล่าง มีตัวหนึ่งยังอยู่ในพุ่มไม้นะ ใช่ปะ
ไม่รู้อะ เราวงเดี๋ยวเพราะตอนนี้ตรงตรงที่กูอยู่อะวงวงวงไม่ถึงเว้ย
อ่าบวกกันแล้ว
ต้องนับไปชนจำนวนคนก่อนว่าคนอยู่ไหนบ้างหา confirm คนก่อน จริงๆกูย้ายไปตรงนั้นได้นะบินไปตรงนั้นได้ เราวงบีบก่อนแล้วกันถ้าวงบีบแล้ววงบีบมากูจะบินไปตรงไหนตรงนู้น
อือฮึ
นะห้าคนละ
ทำสมาธิทำสมาธิ
กูจะชนะสองรอบมาแล้วเนี่ยแล้ว
อืม
นี่มันอยู่ในพุ่มหญ้าจริงๆได้ตีตัวหนึ่งลงไปข้างล่างนั่นแหละ
เอาได้ตีต้นไม้เว้ย เฮ้ย ดีนะเมื่อกี้เจปีนขึ้นมาเฮีย ไม่เอาพุ่มไม้เฮียนี่เป็นกำบัง เอาแล้วเอาแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเราเราเราแหละตอนนั้นเราแล้ว
เดี๋ยวดิไอ้เฮีย position โคตรดีเลยสัตว์
กูไม่อยากขยับเยอะเดี๋ยวไม่ใช่แบบกลัวตกอ่ะถ้าขยับเยอะมันจะตกอ่ะ
อืม
มองไม่เห็นเลยอะ
เฮียวง
ไงดีวะ มองไปตรงนู้นอะตรงต้นไม้นู้นอะ ขอเดินหน่อยนะ กูเดินตกจริงๆนะเนี่ย <laughs> ไงดีวะ
เฮ้ยมันบวกกันเว้ย
เหลือห้าคนแล้วอะ เอาไอ้ตีช่วยคิดหน่อยเดี๋ยวแปดวิเนี่ย ไงดีวะไงดีวะ
ว่ารอหลอยมันดีกว่า มันน่าจะ
ต้องเดินต้องเดิน
กำลังมันน่าจะลด ลงลงลงไปข้างล่างแล้วรอหลอยดีกว่าเจ เพราะว่ามันมันใกล้มันใกล้นี่กันละ มันเจ็บกันอยู่อะ
ย้ายตรงไหนย้ายตรงไหน
ข้างล่างเลยลงไปข้างล่างเลยสร้างอารยธรรม
เราแรกไม่ได้ตีเหลืออีกสี่คนคุณลากกูลงไปกูโดนลุมแน่
โอเคไม่เป็นไร อยู่อยู่แถวนี้แหละ แถวนี้ไว้กันเออเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้มันสร้าง อ๋อเดี๋ยว เฮ้ยทำให้มันตกใจเล่นดิ อ่า
ๆก็แตก
ระวังทางซ้ายมีเสียงทางซ้ายด้วยเจโหลดกัน
อะไรกูกูจะให้มันตกกูจะให้มันตกเฉย
โหลดปืนกันโหลดปืนกัน โอ้โหเหี้ยโหลดปืนโหลดปืนโอเค
ตาย
เอาวะ
โหลดทุกนัดโหลดทุกนัด
มันแปลว่าเหลือตี้เศษคนหนึ่งดิ
ไม่รู้อ่ะ น่าจะหากูแล้วตอนนี้อุ้ยชิบหาย เมื่อกี้ตก
เจเข้า
มันเตยมันตีมันตีต้นไม้มันตีต้นไม้ โอเครู้แล้วอยู่ไหนตายกูเลย
เหลือสองคน ไม่ได้เจ
ตาย รู้แล้วอยู่ไหนรถไทย มันยังมันอยู่ในอยู่ในนั้นอยู่ในนั้นกูหาหาฮิวกัน มึงไม่มีฮิวเลยอ่ะ
เจต้องสร้างกำบังนะเออ
อยู่ที่สูงดีกว่า ที่สูงได้เปรียบกว่า
กูว่าเลือดมันเหลือน้อยเว้ย
ยังอยู่ข้างล่างนี่จริงด้วย
โดนขังเหรอวะ
มันปิดตัวเอง
โอ้มันโดนขัง สวย
ตาย
อู้
มันปิดตัวเองเว้ยมันไม่ได้โดนขังมันปิดตัวเองเมื่อกี้
อ๋อ
มันกันไงอย่างที่บอกอยู่ข้างในนั้นแหละมันกัน
เอาวะไอ้เหี้ยเจเจแบกอ่ะ
เอาวะต้นไม้ต้นไม้อีกแล้ว
กูไม่ได้ทำเหี้ยเลยกูไปลงไปปิดประตูมาไอ้เหี้ย <laughs> กูต้นไม้อีกอะ
เออ
วันนี้ต้นไม้สองรอบแล้ว
เดี๋ยวตีไปดู replay ไปดู replay ตอนที่ตีไปอ่ะกูแอบซ่อนในต้นไม้แล้วไม่มีคนมาเดินมา
เอาละ
มาไปด่ามา ว่าแต่เปแต่เด็กชนะอีกแล้วครับ
Return to lobby
ตานี้ตีมีขี้เลย yes
อืม
<laughs>